ยิง
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
เฮ้ยจะ เฮ้ย1-2ตายเลยเหรอเอาเลยครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและตอนนี้เราอยู่เด็กตัวที่มีชื่อว่าเคน เป็นตัวละครที่โคตรโหดเลยมาเอาเลนนะฮะเราดูนี่
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
เอ็นจอยครับผมนี่เปิดมาก็คิว
Ways for your death to be carried out.
ไม่ ตายโอ้ แล้วเราวิ่งกลับเรียนก่อนดีกว่าผมจะเอาเป็นโบเคนมาก่อนนะครับเพื่อจะแบบเจาะไอ้พวกตัวบางๆ แต่ว่าตอนนี้ผมชวนเลนกับมาหลอดนะทุกคนผมก็เลยยังไม่อยากจะสู้
One must surpass their worst to become indomitable.
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้
I'm Batman.
ตีไอ้ตีไอ้ตีไอ้ตี <laughs> ไปดีกว่าเอ็นจอยครับผม เฮ้ยมาหลอดเอามาล่ามาหลอด เอ้ยจะมาหลอด นี่ไอ้เจ้ามาหลอดโอ้โหไม่เข้าเลย <laughs> เกินไปไหมแต่บอกเลยครับว่า เดี๋ยวเจอผมตีไม่เข้าไม่เป็นไรตีเพื่อนนายก็ได้แหวะ นี่ผมไปแล้วไปรอบด้วยทำ
My bat.
เ
It hides in my cape during combat.
ฮ้ยว่าไงไอ้นกตาเดียวโดนปะล่ะโดนปะล่ะเดี๋ยวโดดเลยเดี๋ยวโดดเลย เดี๋ยวโดดเลยมันขึ้นหลอดอะไรวะทุกคนสีขาวเนี่ย อ๋อถ้าใช้หมดก็คือผมจะเลิกแปลงร่างนี่หว่า โอเคผมจะเลิกขายตัวไม่ได้แต่ว่าผมขอไปเชียร์บนแป๊บหนึ่งคลิปเข้าแล้ว
One must surpass their worst to be.
เดี๋ยวป้อมเตะ แต่ว่าร่างผมนี่สุดจัดเลยผมต้องรีบไป
ป้อมเลนกลางของเรา
เฮ้ยเอาไงอะน้องโอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่ถึงนี่โอ้ยอลิสอย่าทำลายกันเลยเพื่อนฉันก็แค่ ไม่รู้เด้อ นี่หายตัว รุ่นหายตัวเคยเห็นไหมล่ะเคยเห็นไหมล่ะ ไม่เคยเจอไหมล่ะนี่ เออไม่โดนอู้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยไม่ไหวแล้วหายตัว โอ้ยโดนเหรอน้องโดนเหรอน้องแอะคิวไปหนึ่งทีตายไหมตายเรียบร้อยผมตายโอ้โหเอ้ยเขาก็ตาย <laughs> มาหลอดไปไหน มาหลอดไปไหนวะ ไม่ได้ถามหาเลยขอโทษ เพื่อน
It hides in my cape during combat.
เราแค่ถามหาว่านายเป็นไร หายตัวไปอ่ะเราแค่แบบเป็นห่วง แค่นั้นเอง อี กล้าดีไงมาปาดเราวะ ยัยเจอข้างนอกนะบอกเลย เดี๋ยวจะแบบ จะ แตกเฮ้ยล่างบวกล่างบวกล่างบวกทุกคนล่างบวกผมมาแล้ว รอผมด้วยเฮ้ยมาผมบอกเลยว่าต้องมีตัวตายตัวแทนนี่
The lack of self-discipline transforms me.
จะแบบ เอ็นจอยครับผมโดดไปหนึ่งที่จะไปโอ้โหฟิกเกอร์น้อง เดี๋ยวโอ้ยป้อมตีอะไรอ่ะเฮ้ยป้อมบนฝากด้วยฟอร์เรนเพื่อนรัก ใครวะเนี่ยเพื่อนรักไปหมดเลย <laughs> เฮ้ยอะไรตัวนี้มียอมกลับเหรอวะ
ของเราถูกโจม
เดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวเธอบอกไว้ก่อนโอ้ยเปิดแมปแล้วอย่านี่อย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมโดนอีกแล้วมึงต้องสวนจังหวะนี้เอ็งคิวไปหนึ่งดิเอนจอยครับผม ช่วยด้วย มาดิบินแล้วไม่ใช่หรอยินข่าวว่าบินแล้ว เฮ้ยเปิดแมปเปิดแมปเปิดแมปมาเนาะ
เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ยโดนไม่โดนไม่โดนจิ๊ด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  enjoy ครับผมช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยแล้วไม่มีแล้วผมไม่มีแล้วผมไม่มีแล้วผมไม่มีแต่ว่าผมไม่กลับไงผมจะกลับไปส่วนหนึ่งดีแต่ไม่เป็นไรกลับก่อนดีกว่านี่ได้กลางไหมเนี่ยดูเลือดหน่อยดูเลือดหน่อยโอเคฮะ ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า ไม่น่าไหวฮะตอนนี้ เฮ้ยแต่ผมไหวไงแล้วผมไหวไงผมไม่กลับด้วยมาดิ มันดักบัฟฟ้าไม่ดักแล้วตีเลยแล้วกันดูเลือดด้วย
It hides.
เอามานาไปด้วยนี่ดูเลือดเอ้ยดูแรงจริงนะสมแล้วที่เป็นแดร็กคูล่า ถ้าเป็นแบทแมนนี่โอ้โห กระทืบทีเดียวโอ้ย เฮ้ยฟอร์เรน โหไม่ใช่บัฟฟ้ายังมาแย่งอีกนะโหจบแล้วฟอร์เรนเนี่ย ไม่เข้าใจกันเลยวัยรุ่นไม่ใช้มานาเนาะ โธ่ไปทำไมเพื่อนไม่ใช้
The possessor to determine if their power is for good or for evil.
แบ่งให้ เราครึ่งนึงได้ไหม คนละครึ่งคนละ5 นาที <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ลินดิส ลินดิสอยากโดนเปล่าลินดิสเฮ้ยอย่าเฮ้ยเขาเห็นละเขาเห็นสัญลักษณ์เฮ้ย
ขอเซ็ตยอ
เฮ้ยเอ้ยนี่เขาเรียกว่าดักเงา
เยาวชนมีปัญหาครับ ส่งฮอนคูไป
Enjoy
It's easier to end you than to rectify you.
Enjoy ครับผม ตายปะตายปะนี่ไม่รู้ดูเลือดไปก่อนไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยทีมผมไม่นะ เพื่อนรักแตกอีกหนึ่ง โอ้โหเพื่อนรักผมไปแล้ว เฮ้ยรอหน่อยรอหน่อย กลางไปเพื่อนรอหน่อย ไปแล้วไปแล้วขอดูเลือดคลิปก่อนแป๊บนึง
A letter from me beckons your end.
เฮ้ยผมคิวไป7 แล้วเหรอเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้โห อะไรกัน ยังไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองได้คิวอ่ะ ที่ขอดักบัฟฟ้าไม่ดักเฮ้ย มีบัฟฟ้าเกิดหนึ่งตัว ขอเลยแล้วกันหวังว่าจะไม่มีใครมาเห็นแล้วแต่ว่าจะไปโดนลัดอีกนะ นี่มานาหมดแบบหมดเกลี้ยงเฮ้ยอย่าเอลซูอย่าเพื่อนมันมานาเรา ลาดเฮ้ยอุตส่าห์ลาดมา หมาเฮ้ยจะมา
อาจารย์ตัวเอง
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละออกเข้าจังหวะนี้แหละ นี่ปาดแล้วเหรอปาดแล้วเหรอ
I'm Batman.
Enjoy ครับผม บอกเลยว่าโคตรแรง
Easier to end you than to rectify you.
เป็นไปไม่ได้ครับที่ผมจะแบบล้วงใครไม่ตายตอนนี้ผมโคตรจะรวยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเออขอบคุณครับ
ป้อมเลนกลางของเรา
มังกรนี่แหละคือผู้เล่นบุคคลที่6ของเรา มา เฮ้ยเฮ้ยเย้ยอย่าตีป้อมอย่าตีป้อมอย่าตีป้อมขอร้องขอร้องอย่าตีป้อมนี่
ขอเซ็ตหยอด
enjoy มา1ตัวเฮ้ยเกมนี้มัน enjoy จริงๆ บอกเลยว่าผมจะไล่ enjoy ทุกตัว เอาสัก20 kill เลยไหม <laughs> สัก20 kill อะไรเงี้ย เฮ้ยเย้ยเย้ย เหมือนว่าจะมีตัวแอบนะครับแถวนี้น่าจะมีเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนผมโดนไหมนะโอ้เอลซูโดน enjoy ซะงั้น เฮ้ยว่าไงว่าไงเพื่อน โดดเอ้ยเอากด skill ไม่โดนโอ้โหจบแล้ว โอ้ไม่ตายจบแล้ว โอ้ ผมต้องรอรีผมรีแป๊บ แล้วผมรีเสร็จแล้วไงแล้วเจอผมเอ้า ใครมานอนตรงเนี้ยเฮ้ยฟอร์เรนง่วงเหรอเพื่อน <laughs> enjoy ครับผม มาฮะรีบเคลียร์คลิปเลยเราจะต้องรวยที่สุดในเกมนี้แล้วก็รีบ อาจจะเอตัวเองเฮ้ยไม่โดนอันตีไม่โดนอันตี enjoy ครับผม enjoy เหมือนเดิม โดนได้ไงวะ
Rectify you.
12 kill แล้วว่ะ10 นาที
From doing it again.
มา ไอ้นกกระปูด ไอ้นกกระปูดนี่เอ้ยไม่โดนไม่โดนตายไปนะตายไปนะแม่ <laughs> เอ้ยลืมพูด enjoy ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้โอ้ยอย่าเพิ่ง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 ขอค่ายหมอนี่ก่อนมานี่ไม่ตายโอ้ยลินดิสลินดิสทำร้ายเราเลยนะเพื่อนเราแค่เป็นยาอย่ามา ขอร้องขอร้องไม่ไหวแล้วโดดสวนแม่งเลยอย่า ปล่อยผมปล่อยผมนี่ตายไหมตายไหม enjoy ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะแต่ว่าเพื่อนผมแตกว่ะ อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่หมอนี่นี่นี่ ฝันดีครับผม ผมรีไอ้ลินดิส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 ยังไงลินดิสยังไงโอ้ยรู้อนาคตอนาคตบุคคลผู้รู้อนาคต ยี่ เฮ้ยอีก4 kill ว่ะทุกคน20ตัว เฮ้ยขอร้อง1ตัวได้ไหมขอสัก1 kill ได้ไหมได้ไปลินดิส เราขอเถอะเราขอ enjoy ครับผมโอ้ ชุดเดียวเลยเหรอเกินแรงจัดเลยบอกเลยครับเซตนี้แต่จริงๆไม่ต้องออกไอ้ชิปออฟวอตมาก็ได้นะครับออกเป็นดาบแดง เอาดาบแดงมาแต่ว่าที่ผมบอกมาเพราะว่ายิงแรงยิงแรงแค่นี้ผมก็ enjoy ครับผมได้แล้ว อีก2 kill เพื่อนเราขอร้อง เราขอ20 kill ตานี้ แหลมเลย เอ้ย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  เอ้ยยิงเพื่อน เอาจ้องจะเวดากองเอาจ้องจะเวดากอง enjoy ครับผม โคตรแรงเฮ้ยมาหลอดดิ
You than to
กึ่งแท็กอะไรด้วย ชุดเดียวเกิดบ่อฮะ เฮ้ยผมดักเดี๋ยวผมโซนให้ผมโซนให้ผมต้องมาเลยจริง โอ้ยเอ็นผมได้ไง enjoy อ่ะ แลกคิว20แล้วเว้ย20คิวแล้ว โดดไม่ถึงไอ้บ้า enjoy ไม่ได้ enjoy ไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ enjoy อยู่ดี นี่ดีไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยเอามาเลยนั่นแหละเอามาเลยหมายถึงนี้มันเอาผมเลย เฮ้ยใครปล่อยเพื่อนตายอ่ะโหใครปล่อยเพื่อนตายใครปล่อยเพื่อนตาย enjoy ครับผม รับ damage ช่วยนิดนึง เดี๋ยวกลับไป
Lack of self-discipline transforms men into
ยิง เฮ้ย 1 2ตายเลยเหรอโอ้โหโคตรแรงอันนี้ไม่ได้ออกเกาะเหรอวะ เฮ้ย จริงจังบอดีเฮ้ยผมแรงจังเลยวะ บักบักบักแน่เลยบักแบ็กบักเฮ้ยบักชัว บักชัว สวยเพื่อนสวยนั่นแหละเพื่อนเราไม่ขอทำอะไรแล้วเรา20คิวแล้วไง เรา เดินเล่นแล้วกันเอาจริงตาที่ชิว เราชิวแบบชิวแล้ว
Could it be?
enjoy enjoy ครับผม enjoy ป้อมด้วยแล้วกัน <sighs> ตานี้โคตรมันเลยว่ะทุกคนไล่คิวเอาคิวเอาฝั่งตรงข้ามคงจะร้อนน่าดูแบบไม่ออกเปิดแมปวะ นี่ตัวเดียวไม่ไหวหรอกเว้ยอะไรอย่างงี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคน มาดูกันว่าผมจะเล่นตัวอะไร ผมจะจับตัวอะไรมา offlane
While these crimes exist, I shall not rest.
นะฮะ ว่า เจอผมเนี่ยอุ้ยได้เอ็มด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย เจอกัน